ลุกมาลุกมา ขออนุญาตนะคะสักครู่หนึ่ง สวัสดีสวัสดีค่ะ
เจนค่ะ เจนค่ะ หนูชื่อเจนมากับนุ่นแล้วก็มากับโบ นุ่นค่ะ นุ่นค่ะ หนูชื่อนุ่นมากับเจนแล้วก็มากับโบ โบค่ะ โบค่ะ หนูชื่อโบมากับนุ่นแล้วก็มากับเจนลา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 มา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 ออกมาเต้น ลาลาลา
เฮ้
ลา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 มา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 ออกมาเต้น
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณบีบี คุณสิริพงษ์โค้ชสร้างรวย คุณไพลิน คุณสไลนิดนะคะ คุณทัศนี คุณพรพลอยแพรนะคะ บอสคุยภา สวัสดีคุณตุ๊กนะคะ มาดามหนิง คุณนิพาพร ครูตาลนะคะ คุณตา คุณดา ครูปูนา โค้ชพี่บินนะคะ โค้ชคุณหญิงนะคะ สวัสดีคุณขวัญฟ้า สวัสดีคุณปาฏิหาริย์ คุณโยธการ คุณจารุนันท์นะคะ คุณลูกตาล คุณละถานะคะ บอสครูยาง สวัสดีคุณเจเพนนะคะ ครูตู่อ่ะ โค้ชคุณหญิงนะคะอ่ะ มาเร็วมาก บอสคุณแม่ไรสวัสดีค่ะ สวัสดีคุณณภัทรชนกนะคะ โค้ชนุชซี่สวัสดีค่ะ เฮ้เฮ้ ใครอะใครอะ มานะโดนค่ะลูก เดี๋ยวขอ บูสต์พลังตัวเองนิดนึง ใช้เสียงไปเยอะมาก ภาพชัดเสียงชัดไหมลูก เช็คนิดนึง เช็คนิดนึง สวัสดีค่ะเห็นบ้างไม่เห็นบ้างอย่าโกรธแม่นะคะลูก เฮ้เฮ้ สวัสดีนะคะจากทั่วโลกเลย ช่วงเก็บตัวอยู่บ้าน เบิกบานมีความสุขที่สุด จำได้ไหมลูกแม่เอง มานะดอนลูก import มาจากต่างประเทศ ได้ไหมได้ไหมผมตรงนี้ บางคนบอกว่าเมาหรือเปล่าแม่เมาความสุข ความสุขมันจุกออกอะค่ะสมทรง เฮ้ แล้วเป็นไงแล้วความทุกข์ขมคอตายหรือยัง เบิกบานมั่งก็ได้มั้งเรายังไม่ตายเด้อพี่น้องสวัสดีโค้ชออยสวัสดีครูพานสวัสดีคุณกวางสวิตสวัสดีคุณแอปเปิลมะละกอกล้วยส้มสวัสดีครูเหมยค่ะ ไม่ต้องเข้ามามากลูกอยากคุยกับคนนิดหนม เต้นแบบว่าส่งอารมณ์ความสุขไปให้ เต้นแต่หน้าก็ได้ ชัดบ่ชัดบ่ เป็นไงเป็นไง ออกจากความซ้ำซากจำเจพอไหมฮะ ผมแม่ทรงอะไร ทรงสะบัดขึ้นมาก็เป็นอย่างนี้เลยอันนี้คือทรงผมที่แท้จริง วิบวับวิบวับกันหน่อยแล้วพี่น้อง เรายังไม่ตายอย่าทำตัวเหมือนคนตายไปแล้วครึ่งตัว เราไม่ได้อยู่ในนรกอย่าทำตัวร้อนรนเหมือนอยู่ในกระทะทองแดงลูก พวกผม มันเท่าแม่หรือยัง เวลาแม่ไปเที่ยวที่ไหนแล้วเวลาคนอื่นเขาเห็นแม่เต้นที่ไรเขาจะถามแม่ว่าเมามากใช่ไหม <laughs> จริงๆกินน้ำเปล่า พวกไม่เข้าใจ feeling เฮ้ แรดอยู่บ้านไหมได้ร้านไปที่อื่น เฮ้ เต้นแบบท่าแบบขยับตัวเบาๆแต่ feeling เต็มๆ
วิบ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 เพลงผมฮิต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 พวกผมแม่ง fucking lit Man she loves my drip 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 เพชรผมโคตรวิบวับวิบวับผู้หญิงอยากจะเข้ามาชาร์จเยอะจังผมพูดคำว่า Man she loves my drip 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 drip
เฮ้
She said I'm lit.
เฮ้เฮ้ <laughs> ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบอาจู อุ้ยอาจูไม่ได้นะวันนี้ import มันจะต่างประเทศ อ่ะจบพอดีไม่ต้องกินแล้ว <laughs> โอเคสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะครูสิตานะคะ พัสสิตาเจตาแล้วแต่จะเรียกที่เบิกบานนะวันนี้ครูนะ